อย่าลืมกด subscribe ให้พี่แม็กด้วยครับ มาเม่
Maxwell, What a Mom's Life!
เรามาถึงด้านบนแล้วนะคะ
ฮัลโหลวุ่นวายอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยซานตี้น้อย
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าหนูเขาโอนตั้งแต่เมื่อวาน เรากำลังวุ่นวายกันอยู่นะคะตอนนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ตัวก็ยังไม่ได้แต่งนะคะทุกคน
เมื่อกี้ไหนบอกว่าแต่งตัวแล้วไงอ้าว
เดี๋ยวหนูลองแค่ไว้ลังก่อน
อ้าวคุยเหรอคะ
ค่ะได้
คนนี้ก็คือป้าบี้ เป็นคุณป้าแท้ๆของพี่แม็กซ์และก็น้องเอมิลี่นะคะ คนนี้ล่ะค่ะที่แม่ซาร่าไว้วางใจให้ช่วยดูแลทั้งพี่ทั้งน้องเลย
แทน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 เรามาดูกันนะคะว่าเอมิลี่จะชอบชุดยูนิคอร์นหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่มีหรอ
อะแทนแทนแทนอะแทนแทนแทน ชอบไหมคะ อะแทนแทนแทนอะแทนแทนแทนปาร์ตี้เด็กๆนะคะคุณแม่ต่างๆก็จะวุ่นวายกัน <laughs> ก็จะวุ่นวายกันเล็กน้อยนะคะ
แล้วจะเก็บไว้ทำอะไรเปล่า
เอาไปเอาภูเก็ตไงยังไม่ได้
ทำไม Santa กับซันตี้ถึงจะต้องเครียดกันขนาดนี้อะคะในการเลือกของขวัญให้เด็ก
เครียดเด็กเยอะ
มันก็จะต้องเลือกนะเด็กแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อ๋อ บ่นอะไรอะคะคนนี้บ่นอะไรอะคะอาตูดเปิดอาตูดเปิดอาตูดเปิด
ก็จะทำหน้าที่ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ Christmas นี้
เย้
แซนตี้กับ Santa
โอเค แล้วยูต้องติดหนวดไหมอะ
ติดครับ
ต้องติดหนวดด้วยใช่ไหม
ยังไม่ทำหนวดเลย
อ่าบ่นแล้วค่ะบ่นแล้วค่ะสนใจหนูหน่อย ถ้าสนใจหมูหน่อย จะมียูนิคอร์นน้อยแปลงร่างไหมคะ ยูนิคอร์นน้อยแปลงร่างไหมคะ อ้าว ปาร์ตี้วันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็จะมีคัพเค้กให้เด็กทำนะคะแช่ตู้เย็นอยู่แล้ววันนี้ก็มีคัพเค้กผลไม้มีคุกกี
โอ้้ยน่ากินมากเลย
แล้วเดี๋ยวจะมีแจกของขวัญให้เด็กๆค่ะ
ซันตี้สวยมาก อ๋อซันตี้น้อยหลับแล้ว
นมหลับแล้ว หลับแล้วเราก็ไปเตรียมตัวต่อ
ควรจะไปสวยกว่านี้นะคะซันตี้
นี่ก็สวยแล้วค่ะ
<laughs> ไปค่ะลุยค่ะพี่แม็กพี่แม็กมาในบทอะไรนะคะพี่แม็ก
Santa คอสทุกคน
อ๋อเป็น Santa คลอสทุกคนต้องฟังนะอุ๊ยอันนี้น่ากินมากอ่ะ อ่ะ
งานนี้จัดขึ้นก่อนสัปดาห์ที่การระบาดระลอกใหม่จะขยายวงกว้างนะคะ แม่เช็คทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ ใครมีไข้และไปจังหวัดสถานที่เสี่ยงมาจะขอไว้ยังไม่ให้มานะ เพื่อเซฟให้เด็กๆค่ะ
แม่ ทุกคนต้องฟังแม็กเพราะว่าแม็กเป็น Santa คลอส
ถ้าพี่แม็กเป็น Santa คลอสต้องโฮโฮโฮด้วยสิไหนโฮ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 สิ
แม็กเวลแต่ Santa คลอสต้องมีหนวดนะ ก็นี่ไงหนวด แต่นี่มันของบ้าไม่ใช่แม่อยู่นี่
ได้แต่มองแล้วไม่กล้ากินเพราะว่าแขกยังมาไม่ครบ ดมไปก่อน
อุ้ยมีใครมา ทำไมทำไมเจ้าหญิงคอพับเลยคะ
อ๋อแม็กแชร์แม็กแชร์
อ้าวสวัสดีค่ะ
ปีนี้แม่ต่ายและน้องพีติมก็มาร่วมงานด้วยกันนะคะ
จีนล่ะ
แม็กเซข้าวอันนี้ให้
ให้
อิงฟ้า
อ๋อแชร์ข้าวเหนียวให้อิงฟ้าเหรอ
แต่ว่าแม็กแกะไม่เป็น
ควีน พี่ควีนอร่อยไหม
แกะแบบนี้นะครับ ว้าว
อิงฟ้าล่ะคะอิงฟ้าจะแกะหรือจะกินยังไงคะ ฮะ
แกะ
ไหน
โอเคไหมครับแม็ก
รู้ไหมแล้วก็เพนนี่ไว้จะแย่งหมวกแล้วก็กลัวคนด้วย มันชื่อแบบอันยำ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 แล้วก็ทำมีแต่ใหญ่มาก
อิงฟ้าเชื่อไหมอิงฟ้าเชื่อพี่แม็กไหม
เชื่อ
เชื่อเหรอคะ
เพราะว่ามันตลก นายกครับแกะให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ พี่แม็กจะพาไปไหนครับ
จะพาไปข้างบน
อะ
ดู
อ๋อ อันนี้คือปิดไฟเพื่อ dance กันเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมสองหนุ่ม ได้ค่ะลูก
ลูกชายแม่สาย EDM หรอเนี่ย <laughs>
เมื่อไหร่ Santa คลอสจะมา
รอนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้ว Santa คลอสก็จะมาแต่ต้องไปเต้นก่อนเรียก Santa ก่อนเร็ว เดี๋ยวพี่ฝุ่นขอให้ท่าเด็ดคนละคน ขอท่าเด็ดคนละคน ใครเริ่มก่อน
หนูไม่
อ่ะทีละคนอ่ะ
หนู
ส่งให้พี่แม็กก่อน อ่ะพี่แม็กก่อน
เราต้องต่อแถวนะ
อ่ะต้องต่อแถวเหรอ อ่ะงั้นอิงฟ้าก่อนค่ะหนึ่งสอง อ่ะเอาต่อไป อิงฟ้าหลบไป พี่ควินมา ขอท่าเด็ดครับ โอเค อ่ะพี่แม็กครับอ่ะ
โอ baby แม็กซ์โอเอกินนมไหมลูกโอเอ
ช็อตนี้คืออะไรช็อตนี้คืออะไร
ไม่รู้ แม่งงอยู่ดีก็เดินมากอด
แม็กเวล
แม่งง ความรักมันตลบอบอวนไปหมดเลยตอนนี้
อ๋อโอเคอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ
แม็กเวลเรากินไอติมเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือลูกชิ้นที่เรา proud present มากนะคะ ชื่อร้านเลยนะ
แชมป์ลูกชิ้นยืนกินแชมป์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะได้แชมป์ชนะเลิศ2 ปีซ้อนนะคะ
นั่งกินไม่ได้หรอคะมันเมื่อย
ไม่ได้ค่ะต้องยืนแบบอันนี้ผิดนะคะเนี่ยต้องยืน
ผิดคอนเซปต์ค่ะต้องยืนกินนะคะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ ไม่ทำไมมันกรอบมากเลยอ่ะ ไม่มีบอแรกซ์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีบอแรกค่ะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดเด็กๆกินได้
Mission Christmas ปีนี้คือให้เด็กๆได้ลองหัดทำคัพเค้กฝีมือของตัวเองกันดูนะคะ เรามาลุ้นกันว่าฝีมือของแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างดีกว่า
คัพเค้กทำเองนะคะ
ตัดก่อนตัด
พี่พิมพ์แชร์กับใครคะ แชร์กับเดซี่ โอเคค่ะ
อันนี้ไม่น่าจะเป็นรูปร่างแล้วน่าจะ
คิดว่ารอด
นี่นะคะ คือ
You cannot
สิ่งที่คิด
อืม อันนี้คือสิ่งที่คิด
นะคะควรจะเป็นกวางเป็นอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมาดู
ว่าสิ่งที่เป็นจะเป็นยังไง
ความจริงจะเป็นอย่างไร
เดซี่ต้องแชร์กับพิมพ์ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม
ยืดมีหนึ่ง
โอเค ใจเย็นๆนะ ตอนนี้พี่แม็กเริ่มไปแล้วคะ
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย สาวๆปั้นอะไรกันอยู่คะ พี่พิมพ์ปั้นอะไรคะลูก
เราจะทำเป็นหมวก
อ๋อ หนูจะทำเป็นหมวกก่อน เดซี่ล่ะคะ
ทำเป็นเรนเดียร์
เป็นอะไรนะคะ
เราทำเป็น
เรนเดียร์ ว้าว
เฮ้ย ได้ต้น Christmas
เฮ้ มาแล้ว ว้าว อ่ะอิงฟ้านำแล้วค่ะตอนนี้
นี่ไว้
ไหนครับ โอ้โห เรามาดูพี่แม็ก อุ้ย
ดูของแม็กซี่หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ว้าวไหนโชว์ค่ะ โอเค ไหนอิงฟ้าบอกสิอิงฟ้าทำอะไรคะ
ต้น Christmas
ต้น Christmas ว้าว เสร็จแล้วเอาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเอาโชว์กันไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เธอเอาไปรูปอันนี้เหรอฉันเอารูปนี้
เสร็จหรือยังคะ ไหนขอดูหน่อยโชว์หน่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะคัพเค้ก snowman ฝีมือพี่แม็ก พอจะเป็นเจ้าชายขนมหวานในมาสเตอร์จูเนียร์กับเขาได้บ้างไหมเนี่ย
เป็น snowman ที่อ้วนดีมากเลย เจ้าหญิงได้ยังคะ
ยังไม่ได้ตัดหมวกเลย
อ๋อเหรอคะอ่ะตัดหมวกค่ะ
ต้องใช้มีด
ต้องใช้มีดเหรอคะ โอเคค่ะ
ให้คุณแม่ช่วย
ไหนคะเสร็จหรือยัง ว้าว น่ารักจังเลย โอ้ขาจำเป็นต้องเดขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราเหลือของ พี่พิมเหลือของ ภูผา นาวา ว้าว เสร็จแล้ว ไหนพี่พิมโชว์สิคะ โชว์ผลงานหน่อยสิ นี่เก่งมากเลย
มาเม่
Maxwell, What the Mom Life!